สวัสดีค่ะ อยู่ช่องสาวรักดั้มซิ่งนะคะ อันนี้ก็ เอารถมาแล้วค่ะ กัน เสียเบีย สิบอกยังเราหันลืม อันเสี่ยดมก็ เฮอจัดค่ะ เฮอของใหม่ ล้างมืดๆเลยนะคะนี่ อาชีพ ล้างเครื่อง ดูจากสภาพก็ ทำรถทั้งวันนะคะ ทำเทรลเลอร์ทั้งวัน เย็นมาก็ไปเอารถมา2 คัน อันนี้ล้างเครื่องแล้วเนี่ย ไม่เดี๋ยวเอาน้ำยามาพ่นก่อนเด้ ภาพเขม่า ล้างออกก็สวยเลยค่ะนี่ เจียมเลย เจียมแบมเปิ้นเวินเลยล่ะ บาย บ๊ายบายค่ะ คลิปสั้นๆ